เป็นคนเป่าแคนกะสร้าง แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแหงใจหลาย
คือเสียงดีมากครับเสียงดีแล้วก็วิธีการร้องเราไม่เห็นอาการอ่อนแรงเลย
ใหม่แอป Big C Plus ช็อปคุ้มสุดช็อปง่ายส่งฟรี ส่งไว
ได้ไหมคะ
ทั่วไทยก็ส่งครับช็อปอะไรก็ส่งฟรีส่งไวทั่วไทยใหม่แอป Big C Plus วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566
คุณอาจคิดว่ายิ่งเร็วจะได้สนุกเร็ว จะได้มีความสุขเร็ว แต่ยิ่งเร็ว
เราฟื้นมากับความเสียใจแล้วก็ความว่างเปล่า แต่ก็ต้องเก็บความผิดพลาดนั้น อยู่กับเราอ่ะ จนวันตายอ่ะ
ไม่มีเหตุผลไหนคุ้มพอให้คุณต้องขับรถเร็วร่วมกันลดความเร็วเพิ่มความปลอดภัยที่ไลน์โตโยต้าถนนสีขาว
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามากดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เริ่มดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
กล่องเพลงแกรมมี่โกลด์จ้า
เนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะเขามีลำโพงคู่หน้าแบบนี้มีซับวูฟเฟอร์อย่างดีวิธีการใช้งานไม่ยากชาร์จแบตเหมือนชาร์จมือถือเปิดตรงนี้ก็กดรหัสเพลงขอมอบเพลงนี้ให้กับปลายปีนี้24
ผู้ชมนะ
เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา
นี่ไม่มีเสียงแตกคมชัดทุกย่านเสียงแล้วเพลงลิขสิทธิ์แท้ของแกรมมี่โกลด์ 2,100 เพลงบรรจุไว้ในนี้
มีสมุดเพลงไปให้และ playlist 100 เพลงฮิตนะคะฟังได้นานไหมอะมะเมีย
ชาร์จ1ครั้งฟังยาวๆ8ชั่วโมงและนอกจากนั้นนะจ๊ะฟังวิทยุได้ด้วยเสียบ USB เพิ่มได้
เฮ้ยดีนะ
ใส่หูฟังเพิ่มได้ถ้าเกิดสมมุติอยากฟังเพลินๆคนเดียวมันน่ารักมันควรค่าที่จะต้องโทรแล้วนะ
วันนี้นะคะไอ้เต้าธันวาลดราคาข้ามปีค่ะกับกล่องเพลงลูกทุ่งแกรมมี่โกลด์จ้า
โปรโมชั่นพิเศษกว่าทุกครั้งวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,070 บาทส่งฟรีถึงมือที่หน้าบ้านจ้าโทรมา
ยินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
สาวกระโปรงเหีย มื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอ
อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มี แฟนก็ไม่ตาย
วันนี้นะคะ ไอ้เต้าธันวาลดราคาข้ามปีค่ะ กับกล่องเพลงลูกทุ่งแกรมมี่โกลด์จ้า
โปรโมชั่นพิเศษกว่าทุกครั้งวันนี้เหลือเพียงแค่ 1,070 บาท ส่งฟรีถึงมือที่หน้าบ้านจ้าโทรมา
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ถึง 8 มกราคม 2566 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
ฉันจะไม่ยอมให้เสียเอาสวนของพ่อไปเด็ดขาด
ผมจะซื้อสวนยางของตัวเอง
ฉันบอกไงว่าฉันไม่ขายสวนอะ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงตัวนะครับ
เดือนนึงเราต้องหาเงินเป็นแสนแล้วเราจะหามาจากไหน
ผมก็หวังว่าจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาได้
ดูทีวีทางช่องวัน 31 และดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ดูได้ที่ oneD ที่เดียว
เฟิร์นคะ เฟิร์นได้ซักผ้าที่ซักยากบ้างไหม ใช้ใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม แค่ฉีดช่วยขจัดกลิ่นเหม็นได้จริง ทั้งเตียง โซฟา ม่าน หอมมันซักใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม
สนับสนุนโดยอะโมจินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอก เนื่องจากกรดไหลย้อนและอาหารไม่ย่อย ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 16-8-8 มาตรฐานมาครบ คุณภาพมาคุ้ม ผลผลิตมาชัวร์ พลาสเตอร์ผ้าปิดแผล ไรโนพลาส เตาแก๊สลัคกี้เฟลมและเครื่องดูดควันเพื่อครัวไทยลัคกี้เฟลม